ครับสวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับหลังจากที่เราหาย ไปหลายวันนะครับก็สาเหตุที่หายเนื่องจากว่า กล้องของเรานั้นตกน้ำนะครับ ก็เลยออกเครื่องใหม่ นะครับก็คงจะชัด นะครับใสเจ๋ว แต่ก็คิดถึงพี่น้องที่ติดตามนะครับ ก็เราไม่ได้พบกันมา ประมาณเจ็ดวันเต็มนะครับหนึ่งสัปดาห์ นะครับก็คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ใช้เครื่องใหม่นะครับ คงจะชัดเจนนะครับ พี่น้องครับ ผมก็ลงมาดูนา หนึ่งไร่ที่ผมใช้วัสดุสิบตันนะครับซึ่งผมได้ทำอยู่สองแบบ นะครับคือทำนาในน้ำนะครับแล้วก็ทำนาบนบก นะครับเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ดูนะครับอย่างชัดๆเลยนะครับว่าทำนาในระบบที่ใช้น้ำอาศัยแบบธรรมชาติกับทำนาบนบก โดยไม่ต้องใช้น้ำ ฝนเลยนะครับแต่เราใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์หรือน้ำบาดาลหรือระบบน้ำ ที่เราใช้วิธีการ หาเอามาเองนะครับเช่นเจาะน้ำบาดาลโดยไม่ต้องใช้น้ำฝนเลยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า เราทำนาในน้ำ นะครับกับบนบกนี้แตกต่างกันอย่างไรแล้วผมก็จะสรุปนะครับ ว่าผมจะเลือกแบบไหนดีที่สุดนะครับแล้วให้ผลผลิตมากที่สุด นะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะประเมิน แล้วก็ ว่าเราจะเลือกทำนาแบบไหนในกรณีที่ เราใช้ทำแค่หนึ่งไร่สองไร่หรือหนึ่งงานครึ่งงานนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพี่น้องมาดูข้าวที่ผม ทำในน้ำนะครับ ทุลักทุเลน้ำท่วม นะครับ หลายวันในส่วนนี้คือส่วนที่ ยังใช้ได้นะครับส่วนที่ยังใช้ไม่ได้ก็คือท่วมแล้วก็เน่าหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่น้องผมพาไปดูนะครับ นาที่ผมทำนะครับในน้ำนะครับ ครับพี่น้องนะครับ นี่แหละครับนาที่ผม ทำนะครับ ใช้ระบบหยอด ตอนนี้ข้าวเริ่มอุ้มท้องแล้ว เดี๋ยวพี่น้องจะไปดูนะครับว่าข้าวบนบกกับข้าวที่เราทำในน้ำ นะครับแต่กอแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับดูความสวยความงามก็ใช้ได้ แต่น้ำยังลึกอยู่นะครับ ก็ปีหน้าต้องแก้ไข พอสมควรนะครับพี่น้อง หากว่าน้ำไม่ท่วมหรือระดับดินเราสูงกว่านี้นะครับ ผมก็คงจะ สบายนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ขอเป็นครูไว้ก่อน นะครับ ปีหน้าก็คงจะแก้ไขนะครับ ในสวนนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง นาที่ผมเคยลงในคลิปต้นๆนะครับ ดูได้นะครับน้ำเยอะจริงๆนะครับพี่น้อง เท่าเอวผมเลยนะครับ แต่ก็ดูข้าวแตกกอ คือข้าวแตกกอในน้ำนะครับ ดูแล้วมันก็ ไม่เต็มที่เท่าไหร่ นะครับเพราะว่าน้ำนี่เป็นตัวอุปสรรค นะครับพี่น้องก็ดูได้นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ผมทำแค่หนึ่งไร่นะครับ ใช้วัสดุสิบตัน นะครับข้าวก็สวย สวยจริงๆนะครับหากว่าเราไม่มีน้ำท่วม ข้าวจะสวยมากนะครับตอนนี้ท่วมหัวผมเลยนะครับข้าว เป็นนาอินทรีย์นะครับก็พอได้กินอยู่ครับ ก็พี่น้องดูผัก ที่มันขึ้นตามธรรมชาติ นี่แหละครับ แถวนี้เขาเรียกผักสวาตอก ครับอร่อยมากนะครับกินกับป่น ก็มีแค่นานี่แหละครับ ต้นใหญ่ นี่แหละครับ ใช้แหนแดงนะครับแต่แหนแดงเน่าหมดแล้วนะครับพี่น้อง ก็อีก ลำต้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ใต้น้ำนะครับ อีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่เหนือน้ำ นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ เป็นข้าวมะลิพันธุ์กขสิบห้า ก็ข้าวแต่กอสวยดีนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะครับใช้แต่ อินทรีย์วัตถุนะครับแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นมูลวัว นะครับพี่น้อง ดูการแตกกอนะครับ นี่แหละครับก็ใหญ่พอสมควรนะครับ อันนี้หอยเชอรี่ เดี๋ยวพี่น้อง ไปดูข้าวที่ผมทำบนบกนะครับจะได้เปรียบเทียบกันดูนะครับ นี่แหละครับก็เป็นที่นา ที่ผมทำบนบกนะครับพี่น้อง ดูแล้วก็ มีความแตกต่างกันนะครับ และก็การดูแลก็ดูแลง่ายด้วยนะครับ ทีนี้ผมได้ใช้ เศษวัสดุคลุมครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ใช้เศษวัสดุนะครับ ในส่วน แถวนี้นะครับ ผมไม่ได้ใช้วัสดุคลุมนะครับ แต่ก็ใช้แหนแดงเป็นปุ๋ยนะครับ ที่มีส่วน นี่แหละครับเช่นลักษณะดำๆลักษณะนี้นะครับเป็นแหนแดงที่เน่าสลาย ผมก็เอามาทำปุ๋ยนะครับ พี่น้องดูได้ดูการแตกกอนะครับ แล้วก็เป็นข้าวหนึ่งเม็ดด้วยนะครับ หนึ่งต้นนะครับ แตกกอสวยมากนี่แหละครับพี่น้องครับ การทำนาบนบก นะครับ ก็เป็นรายแรกนะครับที่ผมลองทำดู เป็นการทดลองนะครับทดลองดูนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำฝนนะครับใช้น้ำสปริงเกอร์นี่แหละครับพี่น้องดู ท่อ พี วี ซี สามสี่ วันนะครับปล่อยน้ำครั้งหนึ่ง แล้วดูข้าวแตกกอนะครับ แตกกอนี่เยอะมากนะครับ ดูข้าวแต่ละกอนะครับ มีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็ก เหมือนกับแย่งกันเกิดนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ไม่เหมือนอยู่ในน้ำนะครับ หาว่าอยู่น้ำนี่อยู่ในน้ำ จะไม่มีต้นเล็กๆนะครับแต่อยู่บนบก จะมีทั้งต้นเล็กนะครับนี่ต้นเล็กกำลังเกิดมาก็มีนะครับพี่น้อง ต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กก็มี แล้วต้น ที่เกิดก่อนก็ใหญ่เกิดทีหลังก็เล็ก ไล่ตามมานะครับรู้สึกว่าแต่กอจนข้าว อุ้มท้องแหละครับ นี่แหละครับพี่น้องดูได้ แต่ละกอก็ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินดูนะครับ นี่แหละครับ แล้วก็หญ้าผมก็ปล่อยหญ้าให้ขึ้น นี่แหละครับพี่น้องครับ การทำนาบนบกการทำนาใช้น้ำน้อย นะครับ การดูแลก็ง่าย อันนี้เป็นแหนแดงทั้งนั้นนะครับแหนแดงนะครับตามที่พี่น้องคอมเมนต์มาว่าต้องการแหนแดงนะครับตอนนี้ มันเน่าเน่าหมดแล้วนะครับ นี่แหละครับก็โดยสรุปแล้วทำนาบนบก ข้าวแตกกอสวยกว่านะครับแล้วก็ดูแลก็ง่าย นะครับง่ายตรงที่ว่าเรา ฉีดฮอร์โมนไปนะครับข้าวมันก็จะได้สัมผัสฮอร์โมน ตั้งแต่ ลำต้นที่อยู่เหนือดินจนถึง ปลายใบเลยนะครับ ก็ข้าวก็สวย สวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับ ขนาดผมทำแบบฉุกละหุกนะครับนี่ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ โดยส่วนตัวผมสรุปแล้วทำนาบนบก นะครับข้าวสวยกว่า แล้วได้ผลผลิตมากกว่าข้าวอยู่ในน้ำแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบดูว่าการทำนาบนบก ใช้วัสดุคลุมดินกับไม่ได้ใช้วัสดุคลุมดินนะครับข้าวจะสวยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละครับสวัสดีครับ